สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนวิธีการลงมอดนะครับ มอดธนูนะครับ เปลี่ยนสี ไปดูนะครับ รอสักครู่นะครับ นี่นะครับ มันก็จะขึ้นให้เก็บเวลายิงอะไรก็ได้ตังค์เลยนะครับ นี่ครับ เป็นไงครับ สามารถยิงไกลได้นะครับ เนี่ยครับ วิธีง่ายๆคือครับ ต้องโหลดมาสองโปรแกรม ซึ่งโปรแกรมนี้ครับ กับโปรแกรมนี้ พอโหลดเสร็จแล้วก็เข้าไปโปรแกรมนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ ก็โหลดมากดตรงนี้นะครับ โหลดเสร็จ แล้วก็เข้ามาในตรงนี้นะครับ แล้วก็กดตรงรูปกุญแจ กดตรงนี้นะครับ อันที่สอง กดตรงนี้ อันที่หนึ่ง กดตรงดาวน์โหลดที่เราโหลดเมื่อกี้ครับ นี่ครับ แล้วก็กดตรงที่เราโหลด ปุ๊บ แล้วกดตรงนี้ อันที่สาม นี่ไปแล้วครับ แล้วกดนี่ พอมาเสร็จปั๊บ เนี่ยมันจะขึ้นนะครับ พอขึ้นเสร็จปุ๊บ เราลองสร้างดู นี่ครับ มันจะขึ้นอย่างนี้แล้วกดตกลง ตกลง นะครับ มันจะขึ้น นี่นะครับ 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 วันนี้ก็ขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับ